ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีตุลกันนะคะ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ตัวตนของเจ้าชะตาคือดาวพระศุกร์เนี่ยตนุรักษ์เนี่ยนะคะ ท่านสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์เรือนลาภะโชคลาภ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำเจ้าชะตา แต่ว่าเดินมนนะคะ ผู้ใหญ่ก็เลยอีหลักอีเหลือว่าจะช่วยดีไม่ช่วยดีอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือช่วยบ้างไม่ช่วยบ้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเดินเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวเดินเดี๋ยวหยุดอย่างนี้เลย แล้วเดี๋ยวข้ามราศีเลยพักราศีมาที่ราศีกรกฎ แต่ก็ได้ตำแหน่งราชาโชคเป็นน้ำในเรือนน้ำด้วยนะคะ การเดินพักราศีในเดือนสิงหาคมเนี่ยถือว่าเป็นการตั้งหลักที่ดีมากๆเลย หรือกลับมารับสิ่งดีๆให้กับชีวิตที่ยังรับไม่หมด แต่ในเดือนกรกฎาเนี่ยท่านยังเดินมนอยู่นะคะ ท่านก็รุ่มร้อนหรือมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่จะต้องต่อสู้ เพราะเป็นน้ำในเรือนไฟ แต่ไฟเนี่ยก็ได้ตำแหน่งมหาจักร ในเรือนของดาวพระจันทร์เป็นไฟตกน้ำ เพราะฉะนั้นจึงเป็นเดือนแห่งการต่อสู้ที่จะต้องระมัดระวังนะแม้กระทั่งการเจรจาต่างๆ หรือการติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ย การข้ามน้ำข้ามทะเล เพื่อไปสู่การเรียนการศึกษาต่อก็ได้ เพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเล็งเจ้าชะตาอยู่ แล้วก็จะเกิดสิ่งดีๆ เพราะว่ากลุ่มกับดาวพระราหูจะมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้น เพราะดาวพระราหูคือดาวเจ้าเรือนปุตตะที่มีดาวพระเสาร์สถิตอยู่เป็นเจ้าเรือนราศีมังกรคือเรือนพันธุคุณแม่เนี่ยให้คุณแก่เจ้าชะตาอย่างมากมาย ให้สิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆแก่เจ้าชะตาทำให้สุขสมหวังในชีวิตหรือได้สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น ให้ทรัพย์ให้สินให้ที่ดินมรดกบ้านรถ และรวมกระทั่งถึงความรักคู่ครองด้วย แต่ความรักคู่ครองเนี่ยคือดาวพระอังคาร และก็เป็นดาวดวงเดียวกับดาวการเงินที่สถิตในเรือนลาภากุมกับดาวพระศุกร์สุขปากหวานอังคารรับเอางดงามยิ่งนักนะคะ คู่เพื่อนรักเมื่อมิตรก็ชื่นชอบบ่มิโทษแถลงทัน ปางเป็นศัตรูสันพระอุบาทอุบัติเข็น แต่ถึงอย่างไรก็ดีด้วยความอ่อนแอของเจ้าชะตาที่เดินมนอยู่ อาจจะตกอยู่ในช่วงของภาวะหวานอมขมกลืนในเรื่องของความรักและการเงิน หรือหน้าชื่นอกตรมนี่แหละนะ ดูแล้วเหมือนรวยเลย แต่จริงๆยังไม่รวยนะ ดูแล้วเหมือนยิ่งใหญ่ แต่จริงๆยังไม่ยิ่งใหญ่ ปัญหาที่รุมเร้ามากมายและให้ระวังในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บด้วย สรุปแล้วเจ้าชะตาเนี่ยจะมีวาสนาในเรื่องของการเงิน การงาน ลาภะราชาโชค งานที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับหรือความยิ่งใหญ่บางประการ ที่เกี่ยวกับของเก่าของโบราณก็ได้ และยังมีวาสนาในเรื่องของความรักคู่ครองมากมาย จนเลือกไม่ถูก ก็ต้องระมัดระวัง เพราะว่าจะเข้ามานะทั้งผิวขาวผิวดำเยอะแยะไปหมดเลยนะ ช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาเยอะแต่ก็อย่าเพิ่งตัดสินใจ ให้รอหลังวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อน เพราะดาวพระราหูเนี่ยจะออกไปแล้วนะ ดาวพระราหูเล็งด้วยแม้ว่าจะเป็นเจ้าเรือนปุตตะแต่ความเป็นมัวเมารุ่มหลงพระราหูเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยมีความหลงผิดคิดผิดเกิดขึ้นในเรื่องของความรักคู่ครองก็ได้ แต่ถึงอย่างไรก็ดีก็เป็นช่วงจังหวะที่ดีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนมิถุนายนมาแล้ว ของชาวราศีตุลลัคนาราศีตุลแม้ว่าจะมีอุปสรรคใดๆเนี่ยเจ้าชะตาก็จะผ่านพ้นได้ ดังลูกบอลที่อยู่ในสนามที่โดนลุมเตะเนี่ยแต่ถึงอย่างไรก็ดีลูกบอลลูกนี้ก็จะต้องเข้าสู่เส้นชัยจนได้นะคะ ถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆเลยของชีวิตนะคะ ก็จะผ่านพ้นภัยต่างๆได้โดยปาฏิหาริย์ แต่ก็ระวังอย่าคิดผิดหลงผิด และก็ดูแลเรื่องของสุขภาพด้วย จะคิดผิดหลงผิดในเรื่องของความรักคู่ครอง โชคลาภเนี่ยเด่นคือ สามหก แต่อาจจะดิ้นเป็น ห้าแปด และมีเจ็ดมาผสมด้วยก็ได้ ค่ะก็ขอให้ชาวราศีตุลและทุกๆท่านโชคดีกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ